Today is salad again. Let's mix. มาทำสลัดกัน ก็มีนี่แหละเครื่องส่วนผสมนะ ที่เห็น วางกล้องก่อน ได้ไหม โอเค มันก็มีปาปริก้านะ แล้วก็มะเขือเทศ ชอบกินผักสลัดโรมาน เสร็จแล้วก็มีอะโวคาโดนะคะ แล้วก็มีเกลือ พริกไทย แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ข้าวโพดนะ ข้าวโพดหวาน เสร็จแล้วก็มีถั่วของแขกนะ เขาเรียกถั่วขี้แคใช่ไหม แล้วก็มีน้ำมันมะกอกนะคะ ภาษาสวีเดนก็มีนี่เลยนะคะ คนสวีเดน เขาเรียกเอ่อ olive oil อันนี้ภาษาสวีเดนเขาเรียกถั่วอะไรไม่รู้นะ จำไม่ได้ คิกแคมั้ง อร่อยนะ อืม อันนี้ก็หวาน ชิมก่อนเลย แล้วมันก็จะมีผงสำหรับทำสลัดนะคะ เอ่อ บริษัทนี้ <laughs> คุณคุณแฮะ มันก็จะทำให้รสชาติมีกลิ่นหอมนะคะ ส่วนเกลือนี่ อันนี้เป็นเกลือทะเลนะ เป็นจะเป็นก้อนๆนะคะ แล้วพริกไทย อันนี้ก็คือเป็นเม็ดๆ เราก็จะมีที่บดนะ เหมือนกับเกลือเหมือนกัน บด เสร็จแล้วเราก็จะมีอุปกรณ์นะคะ นี่ ผสมสลัดนะ ทีนี้กล้องมันอะมีปัญหาตรงกล้องนะคะ เราก็จะมีตัวช่วย ก็ไม่ได้ healthy มากมายนะคะ ก็มีกินแบบ ช็อกโกแลตก็กินนะคะ เป็นคนชอบกินช็อกโกแลต ก็พยายามกินน้อยๆลงนะ ใส่ลงไปเลย นี่ เสร็จแล้วเราก็ใส่ มีเท่าไรก็ใส่ให้หมดนะ ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามามิกกันนะ อันนี้ค่อนข้างจะเยอะ กี่กรัมเอ่ย ก็ร้อยกรัมนะคะ อาจจะใส่แค่ครึ่งเดียว เฮ้ย ใส่ได้หมด Energy เยอะนะถั่ว ก็ตอนแรก ก็จะมีเคซูด้วยนะ มันเป็นเหมือนอะไรล่ะ ชีสอย่างหนึ่ง เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยไปเลย เกลือนะคะ เดี๋ยวไปลงช่องปลาเอสได้ไหม ลงช่อง เอ่อ YouTube ในชนัดนะ เสร็จแล้วเราก็จะมี เอ่อ เอาผง เสพติดของสลัดใส่ไปนะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น อันนี้ พูดไทยนะคะ Sorry I speak Thai ไม่เก่งอังกฤษนะ แล้วก็ สวีดิช พูดได้นิดหน่อย <laughs> โอเค เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมัน สักหน่อยนึงนะคะ แล้ว เอ่อ อะโวคาโดเราจะใส่ทีหลังนะ เพราะว่าถ้าใส่เลยเนี่ย มันก็จะเละใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็ มิก ถ้วยมันเล็กไปอ่ะ Mix แบบนี้นะ เดี๋ยวเสร็จแล้ว จะเอามาให้ดูอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะตอนเสร็จแล้วก็จัด เสร็จแล้วค่ะ สลัด ไม่รู้เขาจะเรียกสลัดอะไรนะ มันก็มี อะไรก็ได้ที่เราอยากกินนะ มันจะ special ตรงนี้ตรงถั่ว แล้วก็กินสลัดเสร็จแล้วก็ไปโน่นเลย ปารีส <laughs> เย่สวยไหมที่กินข้าวเต้าแนว วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สมอกเกิดโกด